วันนี้จะมานำเสนอคลิปคัดคนเข้ากิลนะฮะ คือเชสเตอร์ที่อยู่ทีมแดงอ่ะ เขาก็สมัครเข้ามานะฮะ คุณสมบัติครบถ้วนคือ 2 ดอกขึ้นไปแล้วก็ skill level เรามาดูกันนะฮะ บุกไปก่อนแล้วบอกอยากได้ตัวลุย ลุยก่อนเลยนะฮะ จริงๆอยากได้พวก Dragon Slayer พวกลุยไม่กลัวตายอ่ะ ตอนนี้เราแอบให้หัวกิวนะฮะ ไปไล่ครับ ไปไล่หิ้วนะ จะดู reflex นิดนึงนะฮะ นี่วัดมาสองตาแล้ว นี่ตาสุดท้ายแล้ว ให้หัวกิวไปไล่เลยนะฮะ หัวกิวมาแล้วนั่น หิ้วไป1 EA นะฮะ วีไม่ต้องไปช่วยเขาวีไป
พี่มาขัด
ตี
โอเค
ผมทำไมเนี่ย
จะให้เขาไปไล่อยู่
โอ้โห
อุตส่าห์ให้หัวกิวไปไล่วีไปยิงหัวกิวนะฮะ จะดู reflex นะฮะ
โอ้ระเบิดเต็มเลยเกลียดจังเลยระเบิด
อยู่ไป กูว่าเจ๊งกูว่าเจ๊งเนี่ยกูว่าเจ๊งอ่ะ ของหนีมีโอเค ตกนะฮะหัวไปแล้วเสาพาราแคปตกตามด้วยนะฮะ เมื่อกี้ตกไปพร้อมกัน ไปแล้วอ่ะ <laughs> เดี๋ยวปื้มไปไล่อีกนะ
โอเคโอเค
รู้สึกว่าจะแพ้สายฮิ้วอยู่เหมือนกันนะฮะ เชสเตอร์คนนี้ก็เหมือนถ้าจำไม่ผิดเหมือนเคยแข่งกันมาแล้วทีหนึ่งจำไม่ได้แข่งอะไรนะฮะ แต่จำชื่อได้อะ เหมือนว่าเคยแข่งกันมาแล้วทีหนึ่ง แต่จำฝีมือไม่ได้นะฮะเลยให้มา
เลย
test หน่อย
ตก
แล้วรีสอร์ทตอนนี้ก็ ว่างอยู่5ที่นะฮะ ก็เลยว่าจะหาคนเข้า ใครอยากรู้ว่า ส่วนว่าคุณสมบัติต้องมีอะไรบ้างก็ดูในกลุ่มเอานะฮะ โพสต์ไว้ในกลุ่มแล้ว ง่ายๆก็2ดอกขึ้นไป level gold หรือไม่ก็ ถ้าไม่มีฝีมือก็เสีย700 ก็เข้าได้นะฮะ
เฮ้ยเพิ่ม
มี2 ทางให้เลือกนะฮะดูในกลุ่มเอา
อยากไล่พี่
จบเร็วๆจบเร็วๆเลยจบเร็วๆรีบจบรีบจบ
โอเคโอเค
เอาเหลือ1-1ไปแล้วจบเร็วจริงอันนี้ อ้าว
เอาเพิ่มเจอ1-1
เอายังไงหัวกิ้วเนี่ยศักดิ์ศรีหัวกิ้วเนี่ยแพ้ได้เหรอโอ้โหเป็นหัวกิ้วเนี่ยแล้วนั่นก็ลูกกิ้วนั่นน่ะ เอา ลุ้นนะกดดันเราไปกดดันหัวกิ้วนะฮะตอนนี้ ทุกคนกำลังดูอยู่ทั่วโลกนะฮะ
ทั่วโลกเลยอะพี่
ทั่วโลกทั่วโลก
โอเคโอเค
ดูเดินมันเกอิชาเลยไม่ชอบเลย <laughs> จ็อบนี้นะฮะ ใส่หิ้วไปแล้วนะฮะ อุ้ยร่างปลอม มีสมาชิกในท้องบางท่านเปิดเพลงอินเดียอยู่นะฮะเหมือนเพลงในศาลเจ้าเลย อ้าวหัวกิวไปแล้วนะฮะ
โอ้กิว
มาเดินจังหวะ
หัวกิวโชว์
เจ๊ง
สุดท้าย
ออกสื่อนะฮะรับตายไปหนึ่งดอก แต่เราไม่ได้มาดูหัวกิวกันนะฮะเราสั่งให้หัวกิวไปไล่คนที่เข้ามาเข้ากิวนะฮะ เอาล่ะคราวนี้มาจับตาดูกันนะฮะ เชสเตอร์นะฮะเชสเตอร์คนอ้าวไปไหนละอ้าว คนนี้นะฮะเชสเตอร์คนนี้นะฮะ ที่จะมาเข้ากิล Last Resort จะได้เป็นสมาชิกใหม่ได้หรือเปล่าก็ ติดตามดูกันนะฮะมาถึงตกแล้วอย่างนี้ยังไงเนี่ยคะแนนลดนะเนี่ย
ไปลุมสามเลยอะพี่เกต
โหดร้ายไปกว่าพี่อะพี่เซลไล่เลยเหรอ
โหดโหดโหดจริงโหดจริง
ทำไมจับไม่ได้อ่ะ
อ้าวตกไปด้วยกันนะฮะ เราโหดร้ายนะเราให้หัวกิวไปไล่เลยอะ
เน็ตดีนางอินมีอะเนี่ย 1,000,000%
แน่นอนแล้วจะเข้าไปโดนนะฮะ นี่นะลบซะเนียน
ไม่คือลองเชิง
ผมตามเต๋ามา
พี่วีอันตรายพี่
ไอ้เต๋า
ซื้อคลื่นอะไรของมีครบนะฮะโอเคนะฮะเรื่องของผ่านนะฮะ มาโครยังไม่ผ่านนะเขาตายกัน ไม่เป็นเรื่องเลยเนี่ย
ใครพี่ใครพี่
นี่จู่โจมอะไรเนี่ยอ้าว เกือบแล้วนะฮะเลือดไปไหนนะฮะ
คือ
แคนดิเดตของเรา
ว่าต้องตายใช่ไหมพี่ถ้า
แคนดิเดตของเรานะฮะเลือดพังแล้วเปลี่ยนเป็น devil บินด้วยสู้ไปหนีไปนะฮะโดนลุมเรียบร้อยไปแล้วนะฮะติดตามดูหัวกิวกันต่อเรามากดดันหัวกิวกันนะฮะ ไหนวะ เอาเฮ้ยหัวกิวคุณไปไหนเนี่ย
ไปต้องไปล้างแค้นบ้าบอก่อนอยู่ไหนเนี่ย
ไปจะไป 1-1นะฮะไปไล่ลูกกิวนะฮะเพราะเมื่อกี้โดนฆ่ามานะฮะ
<laughs>
หน่อยไปนิดนึง
โอ้โห ไหนพี่บอกเต๋าพาราแคปไม่ค่อยมีของไงพี่
เขาไม่ค่อยมีนะแต่เขาโหดไง
แต่ของครบเลยนะเนี่ยไอหัวจังไรก็มี
จริงเนี่ย เมื่อก่อนเล่นของไม่มีเลยเมื่อก่อนตอนอยู่กิวเดียวกันของไม่มีนะฮะ
หมดจากอะไรก็
ไปล่วงไป ว้าวกู้ศักดิ์ศรีหัวกิวคืนมาได้นะหัวกิว Last Resort นะคือคนนี้นะฮะ ต่อเรามาดูอีกรอบนะฮะเชสเตอร์ของเราคุณจะได้ไปต่อหรือไม่
ตัวอื่นไล่แทนไหมพี่
ยังไงก็ได้ ดูหลายอย่างเมื่อกี้ก็ดูแล้วว่าพอเจอสายฮิ้วก็เขาก็งงไปนิดนึง เสียงเพลงอินเดียดังมากนะตอนนี้ บ้านน่าอยู่ใกล้ศาลเจ้าแขกนะฮะ
มันแค้นเลยผมไม่ได้พี่ ผมบอก อุตส่าห์คุยกันแล้วว่าอย่ามาขัด
เนี่ยทำไมเมื่อกี้เหมือนเรากิ้วมาได้แล้ว
โดนเดวิลไป ร่วงไปนะฮะ อ้าว แคนดิเดตกูเลือดไปไหนเนี่ย เดวิลเขาได้อยู่นะฮะ
เอ้า
โอ้โดน combo ไม่มีของหนี มีอาคณิต นี่นะฮะใช้วิชา <laughs> ร่างน้ำมันนะฮะ ทำให้หัวกิวเฉียวล่วงไปเอง สุดยอดนะฮะเป็นคนมีวิชาจริงๆ
พี่หวีพี่เล่นผมอย่างเดียวเลยไหมพี่
เฮ้ยพี่ไปทั่ว
ตกไปแล้วเลือดไปแล้ว
โอเคโอเค
กับ
เดวิลโปรยนี่ดีนะฮะเป็นสิ่งดีดีงามในกิลเราไม่มีเลยมีเดวิลโอมก็ไม่ค่อยได้เล่นนะฮะเดวิลลุงบอลก็ติดเลี้ยงลูกนะฮะแก่แล้วไงมีลูกลำบากนะฮะ ได้เดวิลใหม่เข้ามาน่าจะโอเค อ้าวผมนี่บ้าบอเนี่ยไปแล้วนะฮะ จะยังไงนะเหลือสองท่านแล้ว โอ้โหคิวเราโดนอีกแล้วนะฮะป้าลาก่อยนะฮะหัวคิวเราไปแล้วนะฮะ อุ้ยไปตามไปเลยนะฮะเชปเตอร์ โอ้โหเติมกริวใส่ท้ายไปดิวะเป็นไก่ไปเลย เอา เนี่ย
โอ้
ซิลเวียคูลงมาแล้วจังหวะนี้เลือดไปไหน
ต่อเลือดพี่
ต่อ
ต่อเลือดพี่แค่นี้ก็สบายแล้ว
เลือดนะ
อยู่ๆก็ต่อเลือดกันเฉย
โอ้ไม่ทันนั่นน่ะ มันช้าไปนิดนึง มันบินช้าเลยเสื้อซื้อ นี่ คนนางอินน่ะ อ้าวลาก่อยนะฮะเจออโลฮาไป โอเคมาดูตาสุดท้าย เฮ้ยไม่ใช่ตาสุดท้ายดิเราต้องชนะบ้างดิ เป็น match point ของทางทีมสีน้ำเงินนะฮะ ถ้าชนะก็ชนะเลย เรามาจับตาดูแคนดิเดตของเรานะ ผู้สมัครหมายเลข1งานนี้จะทำได้ดีหรือเปล่า เพราะเราสั่งหัวคิวไปไล่อยู่นะฮะ เขาพยายามเลี่ยงหัวคิวไปจะเป็นหนึ่งหนึ่งกับคนอื่นนะฮะ เพราะหัวคิวทำตัวน่ารังเกียจเล่นใส่หิ้วนะฮะ ก็ได้อยู่นะ ได้อยู่ ของมีฝีมือมีโอเค
ก็หัวคิวหลุดพี่เอส
อ้าวหัวคิ วหนีงานนะฮะ หัวคิวหนีงานไปแล้วนะฮะ ดีๆถือว่าเพิ่มเลเวลเป็น hard ไป ตอนนี้ต้องจะกลายเป็น 3-2 แล้วโหดกว่าเดิมนะฮะ ดูซิว่าจะไหวไหมนะฮะ คงต้องรอเดทกันแล้วล่ะ
โอ้ยปีเตอร์แพน ปีเตอร์แพน
มีลุ้นไหมเนี่ย จังหวะนี้ ถ้าเป็น Last Resort original นี่หนีแล้วนะฮะ หนีรอเดทแล้วนะฮะ <coughs> อันนี้มันเป็นเฉพาะกิจหน่อยนิดนึง พังพังพัง ได้นะเนี่ย โอ้โห สุดยอด โอ้โห ไม่ลงมันไม่ลง ไม่ลงอย่างนั้นไม่ลง อ๋อได้อยู่เนี่ย อ้าวเฮ้ยเก็บหมดแล้วไหมสุดยอด มันไม่ใช่แมตช์สุดท้ายนะฮะ ตอนนี้จะเป็น
ว้า
match point ของทั้งสองทีมแล้วนะฮะ ทั้งทีมแดงทีมน้ำเงินนะฮะ แล้วจะเป็นการตัดสินครั้งยิ่งใหญ่ ว่าเชสเตอร์กิลของเราเนี่ย จะได้อยู่ Last Resort หรือเปล่านะฮะ มา เพลงอินเดียเริ่ม ดังขึ้นดังขึ้นนะฮะ เอาตากล้องจับใครวะเนี่ย ผิดนี่วะ นี่ตากล้องมา เดี๋ยวเชสเตอร์กูไปไหนเนี่ย โอเคได้แล้วนะฮะ โดนยิงนี่พรุนร่างพรุนนะฮะตอนนี้ มาคนเดียวด้วยเขาช่างกล้าหาญ
กล้าหาญดีกล้าหาญ กล้าหาญดีกล้าหาญ
สิ่งที่ Last Resort ต้องการที่สุดคือทีมเวิร์กนะฮะ เพราะว่าเป็นสิ่งเดียวที่เราไม่เคยมีทีมเวิร์กกับตัวแท้งนะฮะที่เราไม่เคยมีในกิลเราเลย เรื่องตัวแท้งเนี่ยไม่ต้องก็ได้นะ อ้าวไปแล้วนะฮะ โอ้โหลงไปนอนเลียใบไม้แล้วนะฮะเรามาดูคนอื่นกันต่อนะฮะ นี่ฮะเสียวีเรานะฮะหลอยอย่างเดียว โอ้โหหนีกันหมดหนีกันหมดแล้วนะฮะตอนนี้ แม่นด้วย ผมนี่บ้าบอนี่วีเมคานิกนี่เรียนแบบเทพทูแฮปปี้เดลดามาเลยนะฮะ ใช่ปะวะ โอ้ย เออ
โอ้จงจงโอ้จงจง น่าเกิด น่าเกิด
เอาวีไปแล้วเหรอ
รีบพี่เน็ตหลุด
รีบใช่ไหมเออโอเคโอเค
รีบพี่เน็ตหลุด
โอเคโอเค
เน็ตหลุดเมื่อกี้ไฟตกเซ็งเลย
เออเหอะลาก่อนเอาไม่ตายนะฮะ โดนสู้คลื่นเกือบนะฮะเมื่อกี้โชคมาก โอ้ยลาก่อยนะฮะโอเคงั้นก็จบการทดสอบแต่เพียงเท่านี้นะฮะส่วนเชสเตอร์นี่จะได้เข้ากิลด์ Last Resort หรือไม่เดี๋ยวไปส่องกันเอาเองในเกมนะฮะสวัสดีครับ